ผู้เฒ่าตามัวจะถ่อต่อไป ไม่ ได้แก ก็ รอเรือ เสียหาไปไม่ พอเวลาหัวค่ำ เข้าใต้ เข้าไฟ เจ้า ฝีกะเจ้ามะลิ
ไหนฝีลูก
เจ้าไฝกะเจ้ามะลิ ไล่วัว มา
ไหนวัว
ไล่กระบือมาแต่ นา จำเพาะมา เจอ ตาเขอเข้า ก็ว่าตา กะ ตาเขอว่า ตาขา ทำไมตามัว ช้ารอเรือ เสียหาถ่อต่อไปไม่เล่า เล่าตาเขอว่าเออ ตาก็แก่ ถ้าจะ ทำอะไรใจ แค่ ก็ ละ
ใจแคร์เหรอลูก
คออคอใจ ใจคอก็ละ หอเอีย เหียเหียละเหีย ทำอะไร ไวไวไม่ได้ และ น้ำไม่มี ตา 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 ตาก็รอเรือเสีย แต่ จำเพาะตาม ว่า
ไหน
จำเพาะตาเขอว่า
ไม่ใช่ แต่อะไรลูก
ถึงไหนแล้วอะ แต่เพราะ ตาเขอว่า เท่านี้ เจ้าไฝกะเจ้า มะลิ ก็เอา โซ่ในหัวเรือ ตาไป ตาไปใส่เข้าที่ บ่า กระบือเอา มือ ถอโซ่ไว้
ถออือ
ถือ
ไหนถืออยู่ตรงไหน
โซ่ ไม่ใช่ถออือถือ มออีมีมี บลากะบือเอา มือถออือถือถือโซ่ พอไอไวโทไว้ ไว้ วอไอไวโท ไว้อะค่ะ
ค่ะ
ไว้ไล่กระบือ หอหอยเฮ เฮโล สารพาเฮโลสารพา ไปไม่ช้า ก็ทะลุแม่น้ำกิริยาที่เจ้าฝีกะเจ้าไฝ กะเจ้ามะลิ รอเอือเรือโทเรือ รอเอือเรือ รอ เอือ
อ
อเอือเอือโทเอือเอื้อเฟือ ผอเอือเผื่อเอกเผื่อ ผอเอือเผื่อเอกเผื่อฟอ ผอแอแผ่เอกแผ่เผื่อแผ่ ต่อผู้เฒ่าผู้ แก่ฉะนี้ ฉะนี้ใช่ไหม ฉะนี้น่าดูแท้แท้